เสียงดังๆ ยิ้มหวานๆดูครับยิ้มหวานๆลูกสาวของเรายิ้มหวานยิ้มสวยด้วยนะ <laughs>
เทวาทั้งหลาย
สวัสดีครับ
จงได้ไป ปักรักษา
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม
การครั้งนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ
จงสำเร็จดัง ข้าพระพุทธเจ้า
ครับวันนี้ก็อยู่พระธาตุเชิงชุมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เสียงดังๆ
สัพเพ ธัมมา ตามบทบาททั้งกำบัดกำแต
ดูครับ
ง
บวงสรวงเสร็จน้องช้างของเราก็ร้องให้นะครับ
และพานทา
กูร้องนะครับ
ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าวเทวา ดวงสวรรค์ชั้น
นี่เป็นพิธีบวงสรวงนะครับ
วิมา
บวงสรวง
นบ
กองถ่ายนะครับ
น ทั
ถ่ายทำหนัง้เรื่องท่าแร่ยูไนเต็ดนะครับผม
ง 16 ห้องชอ
เป็นหนัง
บนชั้นฟ้า
ในแนวออกฟุตบอลนะครับ
เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน
นี่ก็มีดารามา
เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญ
นั่ง
ในงานมงคล
บวงสรวงกัน อยู่ในนี
ตามยุคคนแบบโบราณ
้นะครับ
เมนา บนเวหารทั้งกรอบแบ่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พระสุธรรม ในอังเคหารามราชจุดรวงกระทร
นี่ก็เป็น พิธีนะครับ เส้นไหว้บวงสรวงนะครับ
วงครั
ที่หน้า
ง
พระธาตุเชิงชุมนะครับ
ทังพระยาวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบุรพา อาอีสานตลอดทางพ่อปู่ฤาษี ผู้มีญาณ จนดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดน้ำ ครานั้นเทพยดา ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ
นี่ก็เป็น
กุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโส
ทีมงานของท่าแร่ยูไนเต็ดนะครับ
พุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต
จะมานั่งล้อมๆอยู่หน้า พระธาตุเชิงชุมนะครับ
ยาสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมินติงวันนัง ปัจฉิมาภิกขุนังสมินติงวันนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติ
ก็มี ทีมงานโดย ก้อง ห้วยไร่นะครับ
ยะขาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโส
ก็มีดาราหลายๆท่านนะครับ อยู่ในนี้
อุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหภาราอินทิมันตัวชุติมันตัววันนะวันตัวยาสสิโน
น้องช้างของเราก็อยู่ด้านนอกนะครับ
โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมินติงวันนัง
ก็ไม่ได้เข้ามาใน บริเวณวัดนะครับ ได้เข้ามาในบริเวณพระธาตุเชิงชุมนะครับ ก็รออยู่ด้านนอกนะครับ
พุทธิธรรมคำยินดีขอพรอนุญาตกราบพระบาททั้งหลาย
ก็ยังไม่รู้ว่าจะให้เข้าฉากไหนดีนะครับ
สิบห้อยน้อยใหญ่ภายในมีท่านวันสัง
เดี๋ยวเรารอติดตามกันตอนต่อไปนะครับ
นั้น ภายนอก
วันนี้ลมแรงมากๆนะครับ
คุณสังทาย
ลมแรงมากๆ
มีนามตลอดถึง ศิลปิน ของ ภาพยนตร์ท่าแร่อยู่ในเต็ปได้มาประกอบในงานบวงสรวง ดังนั้นจึงขออัญเชิญเอาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบารมีธรรมของคุณพระธรรมเจ้าบารมีธรรมของคุณพระอริยสงฆ์สังฆเจ้าบารมีธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าแต่เก่าแต่ก่อนจงทั้งหมดทั้งมวลมาให้เฮือกมาให้อันมาให้เบิดมาให้เสียงองค์เตเจ้าเก้ายาสุขันจะได้แตกมาเมื่อนี้ขวดน้ำหอมเขาแต่งไว้ท่าขันทั้งห้าเขาแต่งไว้ถวาย สวดคาถาเข้ามาอยู่รีบปิ้นคาถาเข้ามาอยู่คอ3,000หมอขอลองบ่ได้เขาจะใส่ผ้าใส่มากระได้ทองเขาเป่าบนดองขอสู่ได้เถอะเจ้างานทั้งหลายจงได้ยาได้อาจงอันว่าศัตรูผีและศัตรูคนศัตรูมวลและศัตรูสัตว์ทั้งหลายเขาอ่อนปานสร้างอ่อนคอยเขาอ่อนปานปออ่อนน้ำหนักเขาความปานนาหอยเขางอยดูสำเร็จมียอดทะลุเป้าถึง100 ล้าน ดังนั้นจึงขอเปิดดวงชะตาทุกท่านที่มาร่วมในมื้อนี้ตลอดถึงพี่น้องที่มาร่วมก็ดีจงเคล็ดยำค่ำโคนขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิดทุกสิ่งทุกอย่างเปิดเงินเปิดทองเปิดทรัพย์สินเงินทองทั้งโภคทรัพย์ทั้งภายในและภายนอกเปิดทรัพย์บุญทรัพย์ทานขอให้ได้เป็นทรัพย์มนุษย์เงินทองนะโมพุทธายะนะเมตตานามหานิยมนะโมธัมมายะนะเมตตานามหานิยมนะโมสังฆายะนะเมตตามหานิยมอาคัจฉาหิอาคัจฉาทะนะชาริตินะชาริตินะชาริติขอให้ได้รับสักการะเงินทองสิ่งของยศถาบรรดาศักดิ์บริวารโชคลาภความสุขความเจริญอะไรเข้ามาหาทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันทุกปีทุกเดือนและตลอดไปเถิดสา
สา
ธุ
ธุ
สา
สาธ
ธุ
ุ
สา
สา
ธุ
ธุ
ลำดับต่อไปขอได้เชิญคุณวสันต์สารนันท์
นี่ บทบาทของน้องช้าง
สมชายมีนานและทีมงาน ผู้ทารับรองทุกท่านได้เตรียมปัก ที่เครื่องสักออกและก็โปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็เรียนเชิญทุกท่าน
ไปดูลูกชายของเรา เมื่อ ควานให้ทำงานนะครับ ก็ได้ส่งเสียงร้องให้ ส่งเสียงคำราม แล้วก็ไปดู มีพี่ก้องห้วยไร่นะ ตรงนี้นะมี ดาราหลายๆท่านเลยทีเดียว ก็มีพี่ ดาราอะไรนะ พี่ฝรั่ง ครบครันเลยทีเดียว กล้องอยู่นี่ครับ
เรียนเชิญนะศิลปินนักดารับเพลงนะ
ดูแต่กล้องห้วยไร่ตอนนี้เราไปดู
ปักธูปติดเครื่อง
มงคล ทราชมั่ง
บวงสรวงจุดเทียนที่ฐาน
<laughs> ดาราของเรานะครับ
ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา
ดาราใหญ่ของเราอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
ท่านใดมีปัจจัยเด้อปักที่ยอดปลายสีแล้วนะปัจจัยเพื่อเป็นการบูชา
นี่ดาราใหญ่ของเรานะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึง
ตัวขวัญลายก็
คุณอาปูนะ
จะไลฟ์สดให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันนะครับผมวันนี้นะครับ
ปัจจัยปักที่ยอดปลายสีได้เลยอธิษฐานเลยขอพร ปักได้ผลไม้ทุกอย่าง อธิษฐานขอให้ได้ยอด100 ล้าน แล้วมาถวายมาอีกเด้อ
นี่ครับดาราใหญ่ของเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าท่านใด จะได้กระทบไหล่ของดารานะครับ ก็มีทั้งสีเชือกของเราก็เตรียมพร้อมนะครับ นี่ครับ โอ้พระอาจารย์นี่ใจดีมากๆเลยนะครับหาของกินให้น้องช้างของเราทุกๆเชือกเลย <laughs> แย่งกันครับแย่งกันครับ แย่งกันนะฮะ ตอนนี้ก็ จะบวงสรวงก็จะ เสร็จสิ้นพิธีนะครับ เสร็จสิ้นพิธี แล้วก็จะ
อ๋อมึงจะซื้อเลขเหรอ
คนดูล้อมรอบกันเต็มเลยนะครับ ยิ้มหวานๆดูครับยิ้มหวานๆลูกสาวของเรายิ้มหวานยิ้มสวยด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยก็ ดาราก็จะเข้ามาอยู่กับน้องๆช้างของเรานะครับ
เออชุดได้นะ โอ้ยไม่เหยียบหรอก ไม่เหยียบไม่เหยียบ จะบ้าเหรอไม่เหยียบเขาไม่กล้ามานี่หรอก หน่อยหน่อย
ก็
นู่นเลยมุมเลย
เรียนเชิญนะท่านใดที่อยากร่วมก็ปักได้นะมาปักธูปอธิษฐานขอพร ขอได้ยอดได้ 100 ล้านแล้วก็ร่วมทำบุญถวายทองเด้อมาได้จองเงินละ ได้โชคได้ลาภแล้วก็มาถวายทองบูชาองค์พระธาตุ
ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ
จะได้สุดยอดสี่ยอด
ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
ด้านหลังก็เดินรอบเลยนะเดินรอบปักให้บายสีทุกต้นเลยนะปักบายสี
อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆออกมา
หาทูปปักที่บายสีด้วยนะ แล้วก็เอาปัจจัยปักที่ยอดบายสีทุกต้นเลยนะ
ท่านผู้ชมทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม
เดินรอบเลย
เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับผม
ขอ FC ขยับออกมาเด้อจักหน่อยเพื่อจะปักธูปเครื่องสังเวยก่อนเนาะแล้วจังทาย
รอดูคลิปหน้านะครับผมส่วนคลิปนี้ขวัญหลายและก็ทีมงานกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรา
เดินรอบปักได้เลยปักที่
ก็กล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ
บายสีแล้วก็ปัจจัยปักที่ยอดบายสีนะ FC ขยับออกนิดนึงเนาะ